สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พา FC แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางนะครับ มารับชมต่องวดครับ หลวงพี่ลึกลับนะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะครับผม มาหาหลวงพี่ครับ หลวงพี่ให้ว่าชุดที่หลวงพี่ชอบ ให้มาหางเดียว 750 ครับ หลวงพี่ว่าให้ตัดเอาเด้อเนาะครับท่านผู้ชม ถ้าตัดเอาก็จะได้ 50 75 70 เนาะครับ ก็จะมา ก็ถือว่าเข้า 07 70 เนาะครับพี่น้อง แต่ว่าหลวงพี่ตัดให้ ที่ตัดให้มาคือ ตัดให้ตัวเดียว 50 ครับ หลวงพี่ว่าครับ ชุดที่หลวงพี่ชอบที่ให้ต่องวด ให้มางวดที่ผ่านมาคือ 750 เนาะครับท่านผู้ชม เอาพา FC แฟนคลับทั้งช่องครับ มารับชมต่องวด งวดวันที่ 16 เมษายน 2566 ครับ มาฮอดมาถึงนะครับผม เอามาฟังนำกันว่าหลวงพี่ครับงวดนี้ครับจะเด่นให้ชุดใด ตัวที่หลวงพี่ชอบจะเป็นตัวใดเนาะพี่น้องเนาะครับ มารอชมนำกันครับ ครับท่านผู้ชม นี่คือที่หลวงพี่มาให้ที่แรกเนาะหลวงพี่เนาะ
แม่น
ครับ 750 ครับท่านผู้ชม เอาถวายหลวงพี่ก่อนครับ กราบนมัสการครับหลวงพี่
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับผม เนาะครับ หลวงพี่ก็ว่าตัดเอาครับ ในชุดนี้เนาะพี่น้องเนาะ โค้งสุดท้ายมาหลวงพี่ก็ให้ชุดคำนวณ ชุดคำนวณนี่บ่เข้าเนาะหลวงพี่เนาะ แต่ว่าเข้าชุดที่หลวงพี่ ชุดมักเลย
ค่ะ
ชุดเน้นเลยพี่น้อง นี่ครับ 750 โอ้ นี่ครับ หลวงพี่ว่าตัดเอาเด้อ 75 70 นี่ แต่ว่าหลวงพี่ตัดให้แค่ 50 ตัวเดียว <laughs> เอาหลวงพี่นะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาหาหลวงพี่ ให้หลวงพี่มีตัวมักยังครับ เป็นจังได ได้แล้วบ่ครับ
มีเลขอันนั้นแหละ เลข
เลขชุดบ่ครับผม
ชุดนี้
ได้มาแล้ว เอาให้หลวงพี่เขียนให้
อันนี้หางบน อันนี้หางล่าง
ครับ บ่มีตัวมักคืองวดที่แล้วบ่หลวงพี่ สามตัว
บ่ฮะ มันก็อยู่นี่นะ ถ้าเบิ่ง
อยู่นี่บ่ อยู่นี่บ่ครับผม เอาให้หลวงพี่เขียนให้ครับ เอาให้หลวงพี่เขียนให้เลยท่านผู้ชม หลวงพี่ว่า
หาง
ได้แล้วในชุดนี้ เด่น 9 กับ 0 บ่หลวงพี่หรือยังไง
หางมันเป็นหางของไอ้เลขล่าง
เลขล่าง
เก้าหนึ่งหันบ่
ครับ
มันมาเก้ามันต่อมันเป็นศูนย์บ่
ครับ
ตัวนี้มันสิตัวมันกลับใส่กับตัวนี้
ครับ คือเด่นจะเด่น 9 กับ 0
ครับ
ตัวประกบคือ 5 6 7
แม่น
เอา หลวงพี่เขียนนี่เลยก็ได้ครับ เด่น 9 กับ 0 นะครับเนาะ
อันนี้เนาะ
แม่นครับ
อันนี้แหละ 90
เด่นก็ได้ครับผม
เก้าเนาะ
9 0 ตัวประกบ
แล้วก็มีตัวประกบ มี 5
ครับ
มี 6 มี 7 เนาะ
ครับผม
ถ้ามันออกมามันก็สิได้
ครับ
ตัวนี้ก็สิ 95
95
96
ครับ
97
97 อ๋อ หลวงพี่ให้
กลับเอง
ครับ กลับเองนะครับ
ค่ะ
หลักศูนย์นะครับผม
ถ้ามันหลักศูนย์มากก็คือกัน 05
05 ครับผม ถ้าหลักศูนย์มา
05
06
6
07
07
เอา ท่านผู้ชม
อันนี้คือหางของเลข
คือหางของเลข เลขล่างบ่หลวงพี่
ครับ
ที่มันได้ 99 หลวงพี่กะ 9 แล้วก็มา 0
ครับ
ครับ ละ 5 6 7 นี่แหละหลวงพี่
คือมันตัวประกอบของไอ้ตัวนี้ ของไอ้เลขที่มาใหม่นี่แหละ
เลขที่มาใหม่ เลขสูตรที่จับมาใส่ตัว
ครับ
เด่นนี่
แล้วก็อีก ไอ้มาของเลขอันนี้เลย
ครับ
มาของสูตรของอันเลขไอ้เลขบน
ครับ
ตัวนี้มีหกตัว
ครับ
ค่ะ
บนหกตัว เลขล่างก็อีกหกตัวกัน
โอ้
ครับ
บนเป็นบน ล่างเป็นล่างบ่คะ
ครับ
อันนี้เป็นชุดบนหรือชุดล่างของพี่
ฮะ
อันนี้บนหรือล่าง
ตัวนี้บ่
ครับ
ถ้ามันมา มันอาจจะสับกันจังซี่ มันมางวดนี้มันอาจจะมาเลขล่าง เมื่อวันนี้มันอาจจะขึ้นมาเป็นเลขบน
และอีกชุดหนึ่งเป็นบนหรือล่าง
อันนี้มันหางมันมาบางเดือน 07 บ่ มันก็มา
ครับ
78 มันอาจจะเป็นกลับมาเป็นเลขล่าง
ค่ะ
เอา อันนี้ให้หลวงพี่เขียนให้ว่าชุด นี่ครับผม ดึงอีกแผ่นหนึ่งก็ได้ครับ หลวงพี่ดึงเลยครับผม
บ่
ครับ อีกสูตรหนึ่งบ่หลวงพี่
อันเดียวกัน คล้ายๆ กัน อันเดียวกันนะรวด
ครับ เอาหลวงพี่เขียนนี่ก็ได้ ครับผม
อันนี้เป็น 78 เนาะ
ครับ เด่น 7 กับ 8 ครับ อันนี้คือท้ายจาก 07 ชุดบน
จากเลขบนชุดบน
ครับผม
มี 3
ตัวประกบ
มี 4 มี 5 มี 4 3 เนาะ
ครับ
ค่ะ
4
75 ชุดนี้
8 3
83 84 85 โอ้ ก็จะได้สองชุดนะหลวงพี่เนาะ แต่ว่าถ้าตามสูตรมันชุดนี้คือชุดล่างมันบ่หลวงพี่ ไอ้ 9 นี่
มาแล้วมันเป็นชุดล่าง
เนาะ อันนี้เป็นชุดบน
ชุดบน
เอา ครับ ท่านผู้ชม
บ่กล้าฟันธงว่ามันสิอยู่ มันสิกลับกันระหว่างชุดล่างกับชุดบน ว่ามันก็ มันสิสับไปจังใดนะ
ก็เป็นสองสูตรบนล่างไปเลยเนาะค่ะหลวงพี่
ครับ เป็นบนล่าง
เพราะว่าถ้าเป็นสองสูตรมันจะหลายไปหลวงพี่ ครับ คือให้ FC เพิ่นเลยว่าชุดใดชุดล่าง ชุดใดชุดบนนี่นะครับ ให้เพิ่นนั่นเอา เพราะว่าถ้าเขาจับไปสองชุดนี่หลวงพี่ มันจะคือหลายนะครับเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้ถ้าตามจริงสูตรนี้เป็นสูตรล่าง
ครับ
สูตรล่าง อันนี้เป็นสูตรบน
บน
แม่นนะครับเนาะ จังซี่ FC เพิ่นยังจะเบิ่งง่ายพี่น้อง เพราะว่าสูตรหลวงพี่คือเอาเลขท้ายนะครับ 999 แล้วก็มา 0 ครับ ตัวประกบหลวงพี่คือ
ได้ 5 6 7
56 567ครับ อันนี้ชุดบน 07 7 แล้วก็8เนาะหลวงพี่เนาะครับผม แล้วก็ตัวประกบ 3 4 5นี่ครับ จะได้สองชุดนะพี่น้องเนาะครับ เอาหลวงพี่อันนี้มาหลวงพี่ครับผม อันนี้จะเป็นของชุดล่างเนาะหลวงพี่เนาะ ที่จังไหน ล่างนี่เพิ่นไปเลย ชุดล่าง
กลายเป็นชุดล่าง
อันนี้ชุดบนนะครับ FC เพิ่นยังจะ ครับ แล้วพี่น้องจังจะบ่งง
คือเรื่องสีเหลืองเฮ็ดออกมามันก็มาได้ตัวเก่าทั้งหมดนี่
ครับ
มันออกมาเลขที่ออกไปแล้วมันก็ได้ขึ้นมาตัวเก่า มันอยู่สุดมันกลายมาเป็นอยู่สุดอันสุดล่างมันนี่มันแต่ที่แรกมันอยู่สุดบนวะนั่นมันมาอยู่สุดล่าง
ครับ
อันเลขมันสิต่อกันออกมามันสิอยู่ในนี้แล้วดอก
ตอนนี้ถ้าวิ่ง วิ่งนะพี่น้องวิ่งล่าง ถ้าวิ่งล่าง 9 กับ 0ถ้าวิ่งบน
นั่นแหละ
ครับให้เขียนใน FC เหมือนกันหลวงพี่หาผู้เพิ่นอยากได้เลขเด่นนะพี่น้องเนาะ หาอยากไปจับเอา ครับเพราะว่าถ้าให้เป็นบนเป็นล่างเลยมันจะร้าย นี่แยกให้เพิ่นโหลดหลวงพี่ เพราะว่าสูตรนี้หลวงพี่ เอาจากชุดล่างมาคำนวณให้
มันเป็น เป้าเนาะช่วงงวดตรงนึงหันเนาะ
แม่นครับผม
ไอ้เลขไอ้ มันถ้าแล้วว่าเลขความฝันมันใส่ความไอ้ ฝันว่าไอ้ อยู่เฮียนถพรเพิ่นนั่น ไปขอเงินทำแม่บ่ได้ไปโยนทำแม่ลงเฮียนบ้านเลขที่มันลอยเป็นองค์พี่เป่าเพิ่นว่าบัดนี้
ครับ
คนข้างบ้านเพิ่นว่าถ้าจะฝันให้แม่เจ้าเลขสิออก70ออก70นี่เดียว ออก70นี่
ครับ
เบอร์เขียนให้
แต่ว่านี่ ที่ให้หลวงพี่ให้ที่แรกหลวงพี่เลย เดียวให้หางเดียวเลยหลวงพี่ว่าตัวนี้มักคัก750นี่พี่น้อง หลวงพี่ให้
มันกลับให้บ่เบิดเนาะ
หลวงพี่เลยว่าตัดให้คู่เดียว แต่ว่าอยากตัดหลวงพี่ก็ย้ำอยู่ว่าตัดเอา75 70นะพี่น้อง นะครับเนาะ
คือก่อนมาย้ำแล้วคือว่าต้องกลับเอาเลข
ครับ
ค่ะ
นี่ครับก็ถือว่าหลวงพี่ให้ตองวดหลวงพี่ก็ว่าอยู่ครับ ชุดนี้ชุดมักนะครับเนาะ บ่มีชุดมักบ่หลวงพี่งวดเนี่ยหางเดียวท่านได้มีบ่
นี่ถ้าได้ฝัน
<laughs> คืองวดที่แล้วหลวงพี่
นี่ชุดนี้อาจจะมีสิทธิ์ก็ได้นี่เพราะมันเรียกมันเรียกตัวเก่ามันมาออกมาเรียกอยู่บางหนึ่งมันมาออกอยู่ของชุดนี้มา
ครับ เอามา ถ้าชุดล่างนี่มักคู่ใดหลวงพี่มีคู่มักยัง เพราะว่ามันก็หัวตะออกได้สองสามมือนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเป็นชุดล่างชุดบนอย่างละหกคู่นะครับ พี่น้อง
ให้เลือกเบิ่งเอา มันมีเลขมักตัวใดอยู่ในนี่นะให้เพิ่นเบิ่งเอาก่อน
ตรงใจบ่เนาะหลวงพี่เนาะ ครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าบนหกคู่ บนนี่ครับ ชุดนี้บน ครับ ปุ๊หลวงพี่ว่ามาได้อาจจะมาได้บนล่างพี่น้อง
มาบนล่าง
แต่บ่าวเฒ่าได้ว่าให้หลวงพี่เพิ่น ชุดนี้ เพราะว่าคำนวณจากล่าง ชุดล่างเนาะพี่น้อง
ครับ
เนาะ แยกให้เป็นล่างเป็นบนครับ จะง่าย เอฟซี จังจะบ่สับสนนะครับท่านผู้ชม หรือจะติดบนติดล่างก็แล้วแต่ผู้มักเนาะหลวงพี่เนาะ ยังทันได้เน้นบ่หลวงพี่
บ่ บ่
ทันได้เน้นเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ถ้าล่างนี่วิ่ง 9 กับ 0 ครับ เลขติด 5 6 7 พี่น้อง นี่หลวงพี่บอกสูตรเลยว่าคำนวณจากเอาเลข 99 เอาเลขท้ายนะครับเนาะ 9 แล้วก็มาไล่เพิ่มอีก
ไล่เพิ่มอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งเป็น 0 ครับ ตัวประกบคือ 5 6 7 นะครับท่านผู้ชมก็จะได้ 95 96 97 05 06 07 ชุดล่างเนาะพี่น้องเนาะ หลวงพี่ยังทันได้เน้น เพราะว่ารอฝันประกอบนำ หลวงพี่ว่า นี่ครับ หรือผู้ใดมีตรงใจเนาะหลวงพี่เนาะ
ถ้าผู้ใดมักตัวใดก็เบิ่ง
ชุดบนหลวงพี่ก็เอาจาก 07 7 แล้วมา 8 ครับ เป็นเลขเด่น ตัวประกบ 3 4 5 นะครับเนาะ 73 74 75 83 84 85 เป็นชุดบนล่างนะครับท่านผู้ชม เอาครับ ก็ขอบคุณหลวงพี่นะครับเนาะพี่น้อง ครับ รอหลวงพี่ฝันก่อน ว่าจะมีตัวมักตัวใดให้เนาะหลวงพี่เนาะ
ช่วงนี้มันบ่มีเวลาฝันเลย ช่วงนี้
งานหลายหลวงพี่ เอานะครับท่านผู้ชม พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ